มีผู้กล่าวว่าสำนักใดไม่สอนเรื่องบำเพ็ญฌานสอนแต่วิปัสสนาอย่างเดียวนั้นขัดต่อพระพุทธประสงค์ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิดังนี้ ข้อความจริงเป็นอย่างไรครับ แล้วก็คฤหัสถ์บางคนที่ได้บรรลุอรหัตผลตรงหน้าพระพักตร์ด้วยการฟังในช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีนั้น เขาเอาเวลาไหนมาบำเพ็ญฌานครับ แล้วเป็นพวกสุขวิปัสสกหรือเป็นพวกปฏิสัมภิทาครับ
สำนักที่ไม่สอน การบำเพ็ญฌาน สอนแต่วิปัสสนาอย่างเดียวนั้น ไม่ถูกหลัก สำหรับพระพุทธประสงค์นั้น ก็ตรัสไว้เป็นหลัก ว่ามันมันเนื่องกัน ถ้าใครจะมาสอนแต่ ฌาน ไม่สอนวิปัสสนา จะถือว่าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิดังนี้ก็ดูจะมากเกินไป มันเป็นเพียงความเข้าใจผิดในระดับธรรมดา อย่าเรียกว่าเป็นถึงกับถึงกับเป็นมิจฉาทิฏฐิเลยมันเป็นความเข้าใจผิดชั้นธรรมดาธรรมดา ส่วนที่ถามว่าคฤหัสถ์บางคนบรรลุมรรคผลตรงพระพักตร์พระพุทธเจ้าโดยการฟังเพียงไม่กี่นาที นี่เขาเอาเวลาไหนมาบำเพ็ญฌาน คือมันมีฌานอัตโนมัติในการเห็นธรรม ฟังแล้วเห็นธรรม จิตรวมเป็นสมาธิอยู่ในการเห็นธรรม ตามหลักพระบาลีที่ว่า ฌานไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญาปัญญาไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌานมันเป็นของแฝดกัน การสำรวมจิต มันเป็นสมาธิ การรู้แจ้งมันเป็นปัญญาเป็นวิปัสสนา ผู้ที่ฟังพระพุทธองค์ตรัสตรงนั้นแล้วบรรลุมรรคผลก็มีการสำรวมจิตเพื่อจะฟัง แล้วก็แจ่มแจ้งจึงมีพร้อมกันทั้ง สมถะ และวิปัสสนา ไม่ต้องใช้เวลาไหนมาบำเพ็ญฌานเป็นพิเศษเพราะว่ามันมี ติดกันอยู่ในตัว ส่วนที่ว่าคนประพวกนี้คนบรรลุจำพวกนี้เป็นสุขวิปัสสกหรือ เป็นพวกปฏิสัมภิทา ตามข้อความในคัมภีร์มีได้ทั้งสอง และจะเป็นพวกปฏิสัมภิทาเตวิชามากกว่าเสียด้วยซ้ำไป อย่าเข้าใจว่าฟังเดียวเดียวง่ายๆเฉพาะพระพักตร์และบรรลุนี่จะเป็นสุขวิปัสสกรู้อย่างแห้งแล้งนี่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยพบ มีพบแต่เรื่องว่าเป็น เตวิชาชละพิญญาปฏิสัมพิทัปปโต คือชั้นชั้นชั้นสุดยอด ได้ มีอะไรอีก